เห็นคนนี้
กูกำลังจะกดเลยไม่ทัน รู้สึกได้ห้องไว
ใช่
เอ๊ะกูบอกว่า23คน2คิวกูบอก1ใช่ไหม ถ้าสมมติว่ากูไม่ยิงใครเลยอ่ะ
ก็ลบศูนย์
23คนลบ3 23คนลบ3 22คนลบ2 21คนลบ1ต้อง20บวก0ต้องเหลือ19คนอ่ะ19รวมเราอ่ะกลุ่มจะบวกคาวีอ่ะเจ้า19 คน
บวกศูนย์แล้วเหรอ
บวก20คนน่าจะบวก0กูเดานะไม่รู้กูรับถูกหรือเปล่า
ไม่ถ้าพี่มีคิวบวกกับได้ที่ 20น่าจะประมาณ
มีคิวจากบอทตั้ง2 ตัวเว้ยแล้วก็เหลือสัก23คนอ่ะคือบวกแน่ๆ1แต้ม
-2
ไม่บวกนะ solo squad เดี๋ยว ไม่บวก ไม่บวก23คนไม่บวกมีพวกมึงเพิ่มมี3คน ต้องเหลือ19คน ต้องเหลือ19คนใช่ต้องนับคนเพิ่มด้วย
แต่ถ้าได้ที่หนึ่งมันก็จะดีมาก
แยก2-2หน่อย หญิงกดเชิญสกายให้หน่อยหญิง มาเปล่าวะถ้าไม่มาเดี๋ยว3-3-1ก็ได้เอา หญิงไปไหนวะ
พี่สกายไปไหนวะ
เดี๋ยวมันเกลือ ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เอกแยก เอกลอยไม่ไหนเอกดู mark เหลือง เดี๋ยวพอกลางร่มอ่ะแล้วลอยไป อ่ะกูกลางให้เดี๋ยวไม่ถึงเอกลอย mark เหลืองเอกไปเลย ลอยเรื่อยๆนะกูเปลี่ยน mark นะกูเปลี่ยน mark นะ มึงเอา mark ซ้ำไปด้วย มานี่
เดี๋ยวผมไปบ้านที่พี่สกายฮะ
มันใกล้ไปอ่ะระวังรถระวังคนแล้วกันแต่ได้อยู่ ถ้ามีรถก็ขับหนีออกมาก็ได้
ไม่งั้นผมก็จะฟาร์มขึ้นวนเนี่ย
เดี๋ยวตั้งแต่รอบหน้ากูเอาสกายไปก็ได้ ชอบหลุดไม่เป็นไร
เราต้องดูวงก่อน วงอะไรวะ
ยังไม่มาหรอกพักหนึ่งอะสกายมาแล้วใช่ไหมสกายแยกได้ไหมสกายลุนได้ป่ะโซนสกายโหลลูนเห็นลูนไหม ลอยกลับไปแล้วกันมึงอะสกาย
ไม่มันในนี้เขานี่บอกเขาโหลดทางล็อบบี้มันยังไม่มา
ใช่ใช่เข้าใจ
เราเข้ามาเจอว่ามาแล้ว
ถ้าสกายได้ยินเสียงอยู่อะ เอาตรงนี้แม่งไงสองคนไอสัตว์
โอ้ยโหลดอีกแล้วเอ้ย
กูว่าสกายน่าจะเครื่องเก่าอ่ะ เฮ้ยสกายฟาร์มนี่เลยไปไหนฟาร์มนี่ก่อนหาปืนก่อนเดี๋ยวเจอคน มาเลยมาเลยมาเลยคนละกระบอก ปืนอ่ะปืน auto อ่ะหนึ่งกระบอกแล้วมึงแยกไปเลย มี AK ให้เอาปะ ไหนวะ กิบตรงเหลือกิบแดงเหลือกิบสามเหลี่ยมเหลือ เอางี้สกาย มึงเอาตรงนี้ไปเลยกูไปรูนไปละ ไปรูนนะกูไปรูนนะสกายมึงฟาร์มออกขวาได้ปะ ทางขวาที่เอกอยู่อะทำออกขวาไปอะเออ <coughs> เป็นเด็ด10 อันอยู่ได้แล้วกูวงหนึ่งวงไม่ไกลด้วย
สวย
ไปละไปรูนละ
M4 ได้ M4 มา
เออสกายเห็นบ้านหลังนี้ไหมสกายดูติ๊กกูสกาย mark เหลืองของมึงฟาร์มตรงเนี้ยแล้วก็ตรงเนี้ยแล้วก็ลงไปบ้านมึงเออกูขอรูน
คลิปตรงยังเหลือไหมพี่อ้ำ
เหลือ ได้บอทมาตัวละต้องได้อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งสักเหลือสักเท่าไหร่วะเหลือเท่าไหร่นะกูบอกเหลือเท่าไหร่นะ23 คนใช่ปะ19 คนอีกเออถึงไม่ติดลบเออ
23 คนอะ23 คนหนึ่ง
23ไม่ได้ต้อง19ว่ามีพวกมึงมาด้วยต้องรับพวกมึงเพิ่ม
ประมาณ20 19 คน18 คนประมาณนั้นละ
เดี๋ยวก็รู้ตอนนี้เดี๋ยวก็รู้ว่าเท่าไหร่ และตอนนี้ดีอย่างคนไม่ค่อยมีเช้าเช้าอ่ะเช้าเช้าคนไม่ค่อยมีแล้วก็ดึกดึกไปเลยดึกดึกเช้าคนไม่ค่อยมีสังเกตเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย ปกติเอกถ้าเป็นไงว่าถ้ากูขอแล้วถ้าเล่นกับมึงตอนเช้าแบบเช้ามากๆแล้วตอนบ่ายไม่เล่นได้ปะหรือว่ามึงสะดวกตอนบ่ายมากกว่า
เดี๋ยวผมคงเก็บสีได้ละ
เช้าที่ว่าคือสัก9
สะดวกตอนบ่ายพี่
โมงเช้าอย่างเงี้ย8 โมงกูไม่ไหว
โอ้ผมยังไม่ตื่นเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้หญิงโอเค
ตอนเย็นยังไม่ตื่น
หญิงตื่นนะพรุ่งนี้9 โมงเช้าเจอกันหญิง
แต่ประมาณ9 โมงประมาณ9 โมงครึ่งประมาณ10 โมงเนี่ยผมตื่นละผม
ไอ้หญิงมันไม่นอนพี่
เปิดคอมแล้ว
ได้หญิงมึงสัญญากูแล้วนะมึงต้องเล่นกับกูนะสัญญาแล้วนะ
เออ
เพราะว่ากูจะหนีจากใจเนมเว้ย
พี่อ้ำอาจจะมาสัก10 โมงโอเค
งอนแม่งไอสัตว์
พี่อ้ำ
ว่า
อาจจะมาสัก10 โมงผมอะประมาณ 10 โมงครึ่งถึง11 โมง
ได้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 เดี๋ยวกูตื่นรอ ได้ไม่มีปัญหา
เออ เล่นรอไปเลยเออเดี๋ยวผมก็เข้าเองนะถ้าผมเล่นอะ
ไม่ถ้าแบบ แม็ก40เหลือนะแต่ไม่เทพเหลือ
เปิดไมค์ในเกมนะ อ้าวทำไมเปิดไมค์ในเกมวะ
จิบหายแล้ว ไมค์กูบักชัวร์
เปิดไมค์ในเกมเออเหมือนกัน
ไมค์กูบักชัวร์บอกแค่นี้เลยเฮีย
ไม่สะดวกเปิดไมค์ในเกมสุด
เสียงชอบดังดังเหมือนไอโก้เมื่อก่อนด้วยดังแตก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 อ่ะเปิดให้แล้ว เอ้ยอยากได้สะหกไกลอ่ะ
ๆสวย
อยากได้สะหกไกล ถ้ามีก็
คน
เดี๋ยวกูปิดเสียง มึงก่อนในเกมอ่ะปิดเสียงเบอร์2คนเดียว อยากได้ศพไกลอันหนึ่งอ่ะคูณ3คูณ4คูณ6คูณ8ใส่ได้หมดเลยอะไรก็ได้ ถ้ามีจะดีมากๆเลย First aid 2นะ bandage 26น้ำมัน1ถัง รถตรงนอกแถวนี้ไม่มีเลยว่ะไม่มีกูไม่เห็นว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะวงไปไหนอะโอ้โหวงสวยจัดไอ้สัส
I got supplies.
สวยดิ คือหญิงอยู่เลยอ่ะ
นี่เป็น
คือยิมโพ
นี่เป็น
แล้วแต่มึงเลยหญิงคือกว่ากูจะถึงมึงอะพักหนึ่งอะ ยิงระวังคนนะเอลบโซมีนะคือใกล้จัดเลยใกล้เฮี้ยเลย
นี่เป็นครั้ง นี่เป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนานที่วงเป็นอย่างนี้
ไม่มีเนมนะวงมันดีอ่ะถือว่าสบายๆอยู่อ่ะ เอลโปโซมี flare gun 2กระบอก อันนึงมาส่งอะไรอีกอันนึงเพิ่งจุด3ก็2หรือ3 2 2 2 2คูณ2เหลือใครเอาวะเก็บไปให้
ไม่เอาไม่เล่น ผมไม่มีคูณสอง
เฮ้ยสกาย มานี่มาไอสัตว์สกายอ่ะมานี่ เฮ้ยคุณได้คูณ4แล้วได้คูณ4แล้ว
เฮ้ย
คูณ2เหลือนะ
เดี๋ยว ลามีคนพี่ลามีคนแฟนกันสองบอกเพิ่งจุดเมื่อกี้
ก็มีไง ก็มีไง
เอาละ โอเคกิฟตรงผมมีละทิ้งเลย
โอเค กูว่ากูเอาสกาคูณ4ดีกว่าแล้ว M4 คูณ2
แลด้วยเรียบร้อยแล
ตอนที่กูอยู่มีเค้กนะกูติ๊กให้ อ่ะตรงนี้มีเค้กติ๊กให้ละ
โอ้โห1,600 เมตร ผมต้องไปไหนต่อวะ
ก็เจอแถวๆหญิงก่อนก็ได้
แถวพี่ยิงเหรอ
ค่อยๆฟาร์มลงมา
ไม่มีรถ
ตอนนี้กูฟาร์มค่อยๆฟาร์มลงหาหญิง bandage กู26อันตอนเนี้ย first aid 2ยาน้ำ0
ผมไม่อยาก ผมไม่อยากไปเข้าลาไม่มีเลย
แม็ก 40 เหลือไม่เทพเหลือจริงเหลือจริง แบ่งได้แบ่งได้แต่ไม่เทพนะบอกก่อนว่าไม่เทพแบ็คเทพใช้อยู่
พี่ยิงไอ้นั่นแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่หญิงแล้ว คือหญิงต้องห้ามตายอ่ะคือกูค่อยๆฟาร์มหามึงหญิงกูลงมาหามึงแน่นอนแต่ว่าอะช้าช้าแน่นอนเพราะกูอยู่ตรงนี้อยู่เลย
ผมต้องไปไหนวะ
สุสานขยะฟาร์มได้นะของใครวะ เอ๊ะ
ไม่รู้
กูฟาร์มเองสุสานขยะกูฟาร์มเองกูถึงละปล่อยกูฟาร์มสุสานขยะถึงละ
สงสัยผมจะมีของแค่นี้ละไม่มีของที่วางที่อื่นแล้วไม่มีละ
มึงอยากได้อะไรก็บอกกูกูมี first aid 3 bandage 31ยาน้ำ2 3 smoke 2น้ำหาน้ำมัน2รถไม่มีรถกูยังไม่เห็นเลยสักคัน
พี่สกายไปบ้านที่เขาแล้วล่ะเดี๋ยวเขาคงจะเจอรถ
ไม่มึงก็วิ่งหาสกายก็ได้ เผื่อมีรถถ้ามีรถเอางี้กูเหลือสุสานขยะไว้ให้แล้วกันกูไม่ฟาร์ม สกายฝากเอกด้วย พวกมึงสองคนฟาร์มสุสานขยะกูยกให้กูให้เลย ไปละ แต่รอบๆสุสานขยะกูฟาร์มหมดแล้วนะรอบๆอ่ะเข้าใจใช่ไหม
ข้างบนสุสานขยะน่ะ
สุสานขยะลองข้างบนสุสานขยะกูฟาร์มแล้ว
ข้างบน
ข้างบนนิดนึงอ่ะไอ้ข้างบนที่มันเป็นโกดังเขียวๆอ่ะฟาร์มแล้วแต่ว่ากูเหลือสุสานขยะไว้ให้กูยังไม่ได้ฟาร์ม วิ่งหาสกายเลย
สกายโดนอะไรวะ
โดน bot ยิงวิ่งหาสกายเลยวิ่งหาสกายเลย bandage กู40อันกูพอละ ไม่เก็บเพิ่มนะเก็บ smoke ระเบิดน้ำมันดีกว่า ตกต้องการ bot อีกตัวหนึ่งวะ ไม่รู้จะมีให้กูเปล่า อย่าน้ำ ก็ใครแบบมีอย่างละหนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยพอแบ่งได้อยู่
ทำไงมันถึงจะทำให้ ผมพูดที่เสียงนั้นที่โดน ใช้ปากเฮียทดสอบแม่งเป็นเฮีย
ไม่รู้เหมือนกัน
เมื่อก่อนไม่เห็นต้องทำงี้เลย
โอเคสุสานขยะเหลือไว้ให้เด้อไปแล้วบ๊ายบาย
ฮัลโหลระดับนี้ได้ยินไหมนะ
ได้ยินแต่เวลาแบบบกกันอาจจะไม่ชัดหรือเปล่า
แล้วเงี้ยฮัลโหล
สกายตรงสุสานขยะมีรถปะ เงียบ มึงเอาเอกมาฟาร์มอันนี้ด้วยอ่ะวิสัตว์ ไปละ
เกิดอะไรขึ้น
กระตุกคน กูวิ่งกลับ กระตุกแบบ กระตุกพึบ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 อ่ะ กระตุกจริง กูถึงไม่กล้าไปเฮียหญิงสี่คนกูติดลบเพราะอะไรไม่รู้ <coughs> เป็นไปได้ไม่ให้อยากให้ยิง flare gun เท่าไหร่ เนมแม่งแรงต่ำไงไอสัตว์แม่งยิงโดนรวยควย คือหญิงไม่เท่าไหร่เว้ยหญิงยิงตอนที่กูยังไม่ไปเนมอ่ะ
I got supplies.
ยิงเวลาตอนที่กูไปแล้วอ่ะเข้าใจปะกูถึงตัวมันพี่มาแล้วเหรอ
โอ้ ไม่
I got supplies.
ผมไม่จะให้ปิ้วไอสัตว์
คือสกายสุดยอด ไอ้เหี้ยแม่งของจริง ไอ้เหี้ยเจอของเทพไอ้สัส ไอ้เหี้ยของจริง
สุสานขยะไม่มีรถนะกูลงไปดูให้ละเนี่ยลองดูให้อยู่นี่ ไม่มีรถ
ไหนก็สาบปะ
ทำไมประตูทำไมประตูเปิดวะ เฮ้ย สุสานขยะมีคนเหรอ ตรงนี้กูไม่ได้ฟาร์มเปิดได้ไง
ไม่รู้ผมไม่เกี่ยว ลามีคนนะพี่สกาย
ทราบ
โอ้โหวันที่พี่สกายก็ไม่มีรถอีก
ตรงส่วนขยะก็ไม่มีรถ
ตายห่า โอเคเจอละ
แม็กซี่10ใครไม่มีปะ
ผมมีละ
สกายมียังหญิงมียัง
นั่นเนี่ยแม่งยิงอีกลูกละ หมดแล้วพี่หญิง
แล้วที่10ใครจะเอาไหมถามจริงจังจะทิ้ง ของเต็ม
ผมไม่เอา
โอเคสกายอะ
เงียบ
สกายได้ยินเสียงกูไหมเนี่ยนี่กูเปิดมาในเกมอยู่นะตอนเนี้ย
ครับ
กูทิ้งนะสกายทิ้งละ จะได้คอมเพล AR อยากได้2อันเลยใช้ M4 กับไอสกายอยู่
ผมเจอ buggy แต่ว่ามันนั่งแค่สองคนเองอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่น2คนเลยไม่เป็นไร
พี่สกายไม่ได้อยู่ใน Discord แล้วแต่เขากำลังวิ่งเข้าลาด้วย
ช่วยไม่ได้ ใส่สกายน่าจะไม่บักด้วยเฮียมันในเกมบัก เอกได้ยินเสียงกูในเกมใช่ไหมน่าจะได้ยินแหละไอ้เฮียเออ
โอเค
มีคนได้ยินเสียงกูในเกมอยู่ ยาน้ำแบ่งได้นะ ยาน้ำตอนนี้กูมี4กับ10ฟังไม่ผิดหรอก4กับ10จริงๆ ท้ายโฟนใครเอาไหมเนี่ยไม่น่ามีแล้วมั้ง
ผมเอา
เก็บให้ First Aid มี7ยาน้ำมี4กับ10 bandage 35เข็ม1 med 2
เจอกันตรงไหนในวงอะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะกูยังไม่ถึงไหนเลย
ไปเทพเรือ
เมกเทพเอา ถ้ามีเหลือเอากูมีไม่เทพเอาเดี๋ยวมานะ
เกือบแล้วไอ้เหี้ย
บทเที่ยวอ่ะติดสัตว์เที่ยวข้างนี้แหละ
ไปหาสิงหินไอ้สัส <laughs>
โอ้รีบมาไอ้สัตว์ อัดคลิปเปิดกล้องบวชเยี่ยวครบเลยกูสัตว์เอ้ยมา แล้วไหนกันอ่ะกูไม่มีรถไม่เป็นไรนะเดี๋ยวกูวิ่งไป ตรงนั้นใช่ปะโอเคไปหา
อันนี้มารอเข้าวงนี้เถอะให้พี่สกายมาฟาร์ม
เอาเลย หญิงมีรถปะ หญิงอยู่ไหนวะ
No.
ไม่มีหรอกูก็ไม่มีว่ะวิ่งไปแล้วกันวิ่งไปหาพวกเขาอ่ะเออ
เอ้ยหรือว่าผมจะวิ่งไปรับทีละคนดีปะ
กู มารับกูได้ปะ
วิ่งไปรับทีละคน
กูแรงสูงอ่ะมารับกูให้หน่อยเออ
ต้องวิ่งไปรับทีละคนนะไม่งั้นไม่ได้
เฮ้ยไม่ต้องเจอมอไซค์ หญิงอยู่ไหนวะหญิงใกล้กูปะ
โอเค
โอเคเจอมอไซค์มึงอยู่ตรงนั้นเลยเดี๋ยวกูไปหาไม่ต้องมามีมอไซค์
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
ทำไมไม่ใช่ มันมีคนสะกิด
กระตุกเหรอ
ไม่มีคนสะกิดล้อ
ไม่รู้เฮีย
ไม่รู้นะ เหมือนมีคนสะกิดล้อด้วยเฮียเสียงยิงรถชัดเจนเลย
Okay.
ระวังคน
ได้แต่มันไม่กระตุกอะมันลื่นมาก
น่าจะไกลอ่ะถ้ามัน300 เมตรอ่ะมันจะไม่กระตุกเว้ย
เออถ้ามาทางผมมีกอสามเหลือ
ก่อสามมีแล้ว
I got supplies.
มอไซค์ใครยิงล้อ เนี่ยมอไซค์ตรงนี้ใครยิงล้อ
Enemies ahead.
มีใครยิงล้อมอไซค์ไหมก็ถามจริง
No.
ไม่รู้ไม่ใช่ผม
แสดงว่ามีคนไม่กี้ตรงแถวกูมีคนว่าอยู่กระตุกไอ้เหี้ย จำได้ไหมที่กูบอกกระตุกครั้งแรกอ่ะ เนี่ยกระตุกแถวๆสารขยะนี่แหละ
แต่ก็มีคนจริง
มีจริงไอ้เหี้ย แล้วคนอยู่ไหนแล้วตอนเนี้ย
ผมว่ามันอาจจะดิ้นรนเข้าวงแล้วก็
กูดมสักหน่อยแล้วกันเดี๋ยวให้ไป กูไม่มีรถอยู่แล้วเดี๋ยวกูวิ่งไงกูวิ่งหามึงอยู่ดีอ่ะ
เอ้ย first aid ไม่มีสักอันเลย
เฮ้ยกระตุก เฮ้ย flare gun ใครอ่ะ
ไม่ใช่ผม
ถามจริงมันดู flare gun หน้าอยู่ด้านหน้ามึงหรือเปล่าไม่รู้นะมอง flare gun ดิ มึงมอง flare gun ดิมองรอบๆเลยมันอยู่ตรงไหนของมึงของกู flare gun อยู่มัน flare gun อยู่หน้ากูตอนเนี้ย ฮะบอกหน่อย
ไฟกันผมอยู่นะอยู่หลังเขาตอนนั้น
ไม่ flare gun คืออยู่หลังมึงอยู่หน้ามึงตอนนี้ มองมาทางกู
ไม่รู้ผมเห็นแค่หน้าตรงหลังเขาตรง
ไม่ใช่
อันนี้ผมไม่เห็นเลยอะ
กูถามว่า flare gun น่ะมึงมองกลับมาทางกูอ่ะมึงเห็น flare gun อยู่ตรงไหน
ไม่เห็น
โอเคชัดเจน หญิงเรายังไม่ต้องเข้าเราดมหมอกไปก่อนยาเยอะเปล่า ดมก่อนมีคนระหว่างกูกับเอกเว้ยมีคนระหว่างกูกับเอกเว้ยเออ
Okay.
อาจจะมีคนอยู่แถวแถวเนี้ยเอ้ยมีรถตู้ คนน่าอยู่แถว mark เหลืองอ่ะถ้างั้นอ่ะ เพราะว่ากูมองไปทางมึงเอก flare gun อยู่หน้า flare ดำอยู่หน้ากูถ้าเอกมองกลับมาทางกูอะ flare gun อยู่ขวามึงอยู่ซ้ายมึงอะไรเงี้ยมุมบอกละเอียดมันจะดีมากๆเลย กูตอนน้ำมันรถแป๊บจริง
อันนี้ผมไม่เห็นเลยจริงๆ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันเป็นเขาข้างหลังอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร กูมีรถแล้วไม่ต้องห่วง
ตัว วงไปซานมาร์ตินกับพาวเวอร์กิต มันจะมีเขาตรงเนี้ย
กินของแม็กเทปหน่อย
ตรงนี้เล่น เขาตรงนี้เล่นได้อยู่
thank you เติมยาแป๊บ หญิงเอายาน้ำไหมพี่มี2 กับ 10เจ้าเท่าไหร่ตอนนี้เหลือ2 กับ 10ใส่ไม่เอาเงียบๆโอเคมีน้ำมันปะน่าจะมีแต่กูเติมไปแล้วเด็กค่อยเอา
เนี่ย มีวง ไปซานมาร์ติน
เลยก็ได้อะ เอาฟ้าไป4ขาวไม่ให้นะขาวเหลือ2ไป first aid แบ่งได้นะเอา first aid ไหมหยิบไม่
หาพี่สกาย
first aid เท่าไหร่กูเหลือ7ให้ได้เต็มที่2ของเก็บไป 5
ผมมีศูนย์
เดี๋ยวนึง
ผมมีศูนย์
มี5โอเคได้ไม่ต้องให้ มึงไว้ก่อนมึงไกลกูแบ่งคนใกล้ตัวกูก่อน เอลบอโซมีคน มอนเต้มีคนงั้นนั้นกูจะขับไปหามึงแล้วค่อยเข้า26คนละต้องเหลือ19คนน่ะรวมเรากูบุกแน่นอน <coughs> เฮ้ยบุกมานะกูรถตู้บั๊กก็เหรอวะรถตู้ยังไม่บั๊กนะหรือบั๊กแล้ววะรถตู้ยังไม่บั๊กตู้เก่งยังไม่บั๊กแต่กระบะบั๊กละไอสัตว์กูจำได้เฮีย
เฮ้ย
เกิด
เรียบร้อย
อะไรขึ้นคนยิงเหรอหรือไง
ไอ้เหี้ยรถแม่งบั๊กไอ้สัตว์
มาขึ้นรถตู้กูมา
โวยจริงๆไอ้เหี้ย
ขึ้นรถตู้กูมาขึ้นรถตู้กูมาสกายไปไหนอะ มาดิ ยิงคนนี้กูด้วยนะ ตอนนี้จอไม่กระพริบแต่กูอาจจะไม่เห็นคนจอไม่กระพริบเลย โอเคโอเคกระตุก เห็นละ อย่าคว่ำพอเดี๋ยวแป๊บนึงได้อยู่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 ไป
เดี๋ยว ถ้ามึงรถตู้บังนะไอ้สัตว์จะด่าเกมแม่งนะไอ้เหี้ย
ยิงน้ำมันเติมหน่อยเติมเลย
เมื่อกี้คนอยู่ไหน
ว้าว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 กูไปขึ้นเขาดีกว่าเห็นเนี่ยกูเห็นใช่ไหมไม่ใช่ airdrop นะกูเห็นคนเป็นตี้เลยเฮีย เดี๋ยวขึ้นเขาเนี้ยเดี๋ยวก็วิ่งขึ้นไป เขานี้กูไม่จะมองว่ามีหรือเปล่านะแต่เขาซ้ายมี
ทางนี้คงขึ้นได้อยู่ เฮ้ย เอาแล้วไอ้เหี้ย
มันอยู่เขาเราเหรอวะตัวคา
ใช่น่าจะอยู่เขาเดียวกับเรานั่นแหละแต่มันอยู่ฝั่งนู้น
กูไม่เห็น
ไม่รู้มันอยู่ใกล้เรามากอ่ะ
แม็ก40เหลือนะไม่เทพ ทิ้งแล้ว
Enemies ahead!
โอเค
เขานั้นอันนั้นเหรอวะ ใช่เห็นรถตู้จอดแล้วกูเห็นรถตู้จอดคันนั้นแหละแล้วมันมีคาใกล้เราด้วยอ่ะตรงไหนวะไอ้เหี้ย
ใช่
เฮ้ยกูเปิดไมค์อออยู่นี่หว่าไอ้เหี้ยเอ้ย อ่ะปิดแล้วหรือไมค์ทีมไอ้ชิบหาย เขาเดียวกับเรากูไม่เห็นกูบอกแล้วเกิดกูเห็นเขาฝั่งนู้นไงกูเลยอ้อมฝั่งนี้
ผมไม่เห็นเนี่ยแต่ว่าได้ยินเสียงใกล้ๆนั่นแหละ
I got supplies.
มีแล้วมีแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ ถ้ามันขึ้นทางนี้ได้
รถตู้ขับได้อยู่วงบีบไปไหนอะ เขาซามาตินพาวเวอร์กิจ เดี๋ยวเราเอ้ยเราอ้อมพาวเวอร์กิจเลยไหมอ้อมเข้าด้านขวาไปเลยปะ ถ้างั้นอะ
ไปเลยก็ได้ไปเลยก็ได้ ตัวคามันหายไปแล้ว
หาไม่เจอไอ้เหี้ยยังไม่เห็นเลย ต้องไปเหลือ50วิต้องไป
เออ
รู้ว่าขับรถ
มันมีแต่เสียงอะ
รู้ว่าขับรถ
พี่สกาย
สกายรู้ว่าขับรถสกายว่าขับรถสกายได้ยินไหมเนี่ย ชิบหายแล้วเป็น NM แล้วไอ้สัตว์
Get in the car.
อ๋อไม่ได้อยู่ ใน Discord เขาไม่ได้อยู่ใน
Get in the car.
Discord นี่หว่า
กูจะขับรถกูเปิดมันในเกมก็ไม่ได้ยินดิเหี้ย เวลาขับรถไม่มีแล้ว ขับตรงๆเข้าไปเลยไม่คือเวลาเมื่อกี้50 กว่าวิมันขับได้อยู่ เดี๋ยวตอนนี้ไม่รู้ได้เปล่าขับอ้อม
เราต้องกดไอ้คำเนี่ยบอกเขาเขาถึงจะรู้
มีน้ำมันปะ
เรียบร้อย
มีน้ำมันปะ กูเติมแล้วโอ้ชิบหายไม่พอ
โล เราต้องขับไปใกล้วงมากที่สุดเราต้องวิ่งเข้าไป
ต้องขับอ้อม power grid นะมันไม่อ้อมนะตรงไปแม่งเลยเฮีย ไม่เก็ตทำพี่กลัวต้องอ้อม
ตกไป
power grid อ้อมขวาเข้าไป
ตกไป
ตอนนี้ไม่ได้แล้วไม่ทันแล้วเวลาไม่มี ตอนนี้สกายเป็น NM 2ไม่ยอมขึ้นรถบอกให้ขึ้นไม่ขึ้นรออะไรยังไม่รู้
เขาไม่ได้ยินหรือเปล่าเขาปิดลำโพงมาแล้ว Discord เขาก็หลุด
ไม่ว่าเขาไม่คุยในเกมไงแถวนี้มีคนอยู่แล้วล่ะ ต้องขับตรงเข้าไปอ่ะเวลาไม่มีแล้ว20 คนกูบวกหรือยังวะ
前方に敵がいるよ。
โอเคทราบ โอเค
มีคนใช่ไหมตรงนั้น
เออมีแหละ
เออนี่ไง กระตุกขนาดนี้
หวัดดีจ้า หวัดดีจ้า
ไปแล้วบาย
เยอะเลยเฮีย
หนีเฮ้ยเฮ้ย
สวยสัตว์ไม่ตั้งใจติดเลยติดซะแล้ว ไม่เหลือเวลาให้กูขับรถเลยอะ
ระวังงัดพี่ เขาไม่ขึ้นรถเขาไม่ได้ยิน
บักกี้
เมื่อกี้มันเห็นสองตัวนั้นนะ
เห็นเยอะกว่านั้น น้ำมันก็ไม่มีไอชิบหาย
น็อก
สวย เฮ้ยเฮีย
มีบนข้างบน
ไม่จอกูค้างอ๋อหายแล้ว
ค้างผม
สวย
เอาน็อกดิพี่ไม่ใช่ใครนะ
ไม่จอกูค้างเมื่อกี้
เฮ้ยโอ้โหเปิดเองก็ไม่มี
มันคานะมันคานะมันคานะ
ก็ไม่มีเปิดโอ้โหผมต้อง
โดนสองนัดโดนสองนัดโดนสามนัดโอ้ยเฮียเอ้ย
เราต้องงัดตีนี้ได้งั้นเราไม่รอด สวยโดนเยอะ
ปั๊มยาอยู่เคพร้อม โดนไปสามนัดไม่น็อกอ่ะ
มันเจ็บอยู่อะ
ไม่โดนเลย
มันปาระเบิดมา
อ่ะกูวิ่งตามเอกอยู่วิ่งตามเอกอยู่
อยู่เนินข้างบนที่เดิมอยู่ที่เดิม ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย บาจริงๆยามันก็คือ โดนหัวโดนหัวเจ็บเจ็บ เฮ้ย
วิ่งเข้าวิ่งค่อยๆค่อยๆวิ่งเข้าหามัน ต้องงัดมันอยู่ดีอ่ะกระสุนเขียวเดี๋ยว105 นัดนะ มันเห็นกู กระสุนเขียวหมดแล้ว12 คนบวกแล้ว ต้องงัดมันอ่ะ มันเข้าไม่ได้
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวผมงัดเอง เอ้า
มันไปไหนแล้ววะ
มันวิ่งเข้าวงมาแล้ว มันวิ่งเข้าไปแล้ว
ไม่เห็นเนี่ยกูมองจากข้างล่างอยู่ ไม่เห็นกู
มันก็สองมันสองตัวเว้ยพี่
เออ
โหย บอกแล้วมันสองตัวผมเห็นสองตัวมัน buggy ไม่งั้นมันก็เป็นรถสี่แล้ว โหยเอ้ย first aid ก็ไม่มีไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูตายปล่อยกูตายเลย ไปเลยไปเข้าไปเข้าไปเข้าไปเลย
แม่งมีแต่ bandage ไอ้เหี้ยให้เล่นยังไง
ไม่เข้าไปสกายก็วิ่งยาวเลย คือตาเนี้ยถ้าสกายได้ยินอยู่นะ ถ้าคลิปนี้จะลงนะสกายมึงช้าไม่ยอมขึ้นรถ บอกให้ขึ้นอยู่นี้ไม่ยอมมา กูบอกเลยความผิดมึงสกายแต่ไม่เป็นไรมึง ไม่เข้า Discord เข้าใจเว้ย กูไม่รู้ว่าสกายได้ยินเสียงกูไหมนะ คือความผิดมึงสกาย คือแทนที่กูได้ขับรถสบายๆเฮีย มันต้องขับแบบรีบแล้วรถเป็นงานรถติดไปดิ คลิปนี้ลงนะ จะชื่อคลิปประมาณว่าทำไมสกายไม่ยอมขึ้นรถ ประมาณนั้น สกายช่วยหญิงดิ คุณจะพูดยังไงให้ดีวะเนี่ยไอ้เหี้ย
前方に敵がいるよ。
คือสกายไม่ยอมเข้าอ่ะ โอเคไม่เป็นไร ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบวก6ได้อยู่เอาหมดอ่ะ